ประกอบด้วยพรบพรรคการเมืองและพรบเลือกตั้งสส ประกอบกับรัฐธรรมนูญที่เพิ่งโปรดเกล้าลงมา ที่ชัดเจนนี่คือมันเป็นการเลือกตั้ง2ใบ แต่เป็นการเลือกตั้งสสเขต400สสบัญชี100แต่วิธีการในการจะเลือกตั้ง จะต้องไปแก้กฎหมายลูก สำหรับพรรคพลังธรรมใหม่และกลุ่มพรรคเล็กเราก็เสนอหลักการที่สำคัญอย่างนี้นะครับ ประการแรก ในรัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้ในเรื่องเจตจำนง2ข้อ ก็คือเจตจำนงของคะแนนเสียงไม่ตกน้ำ และเจตจำนงของระบบสสพึงมี ดังนั้นสองหลักนี้จะต้องยึดไว้ ในการปรับแก้กฎหมายลูกก็ต้องแก้บนหลักการสองข้อนี้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียงตกน้ำ และมีสสพึงมีกลุ่มพรรคเล็กรวมทั้งพรรคพลังธรรมจึงเสนอว่า จะต้อง หลังจากเลือกตั้งได้คะแนนพรรคกับคะแนนเขตมาแล้ว เราไม่เห็นด้วยที่จะเอาคะแนนพรรค มาหารด้วย100เพราะถ้าแบบนี้คะแนนเขตคนที่แพ้ก็ตกน้ำหมดครับ ข้อต่อไปการคิดสสพึงมี เราคิดว่าที่ดีที่สุด จะต้องเอาคะแนนพรรค สมมุติว่าประมาณ37ล้านเสียงในการเลือกตั้งข้างหน้าหารด้วย500เป็นจำนวนสสพึงมีและเป็นจำนวนสส ต่อคนสสสัดส่วนต่อคนนะครับซึ่งก็จะตกประมาณ 70,000 กว่าคะแนน แต่ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ ในช้อยที่2ที่พรรคเล็กเราเสนอก็คือให้เอาคะแนนพรรคประมาณ37ล้าน คะแนนเขตประมาณ37ล้านมาบวกกัน ก็จะได้เป็นทั้งหมด74ล้าน74ล้านนี่หารด้วย500ก็จะตกประมาณ 140,000 ถึง 150,000 คะแนนเป็นจำนวนคะแนนต่อสสบัญชีที่1คน หลักการนี้จะคง หลักการสสไม่ตกคะแนนไม่ตกน้ำ ไม่ว่าจากเขตไม่ว่าจากบัญชีรายชื่อ ทั้งสองอย่างนี้จะไม่ตกน้ำแล้วก็คำนวณเป็นสสพึงมีได้ เหตุผลต่อมาที่เราเสนอหลักการนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เจตนารมณ์ของประชาชน10 กว่าล้านเสียงที่รับรองรัฐธรรมนูญปี 60 นี้อยู่บนหลักการที่เราเห็นว่ารัฐธรรมนูญ2ใบ ในปี 40 กับปี 50 ก่อให้เกิด เผด็จการรัฐสภา ดังนั้นสิ่งที่เราค้านอีกเป้าหมายหนึ่ง เพราะระบบเลือกตั้ง2ใบแบบที่พรรคใหญ่เสนอ มันจะเหลือเฉพาะใหญ่เหลือเฉพาะคนของนายทุนพรรคการเมือง แล้วก็จะก่อให้เกิดเผด็จการพรรคการเมืองเผด็จการสภาตามมาดังนั้นสิ่งที่เราเสนอก็มีเป้าหมายที่3ตรงนี้ครับก็คือ ทำให้การเลือกตั้งประเทศไทยในคราวหน้ามีโอกาสจะเกิดเผด็จการรัฐสภายาก นี่คือ3เหตุผลหลัก ส่วนเหตุผลอื่นๆประกอบอันนี้มันจะมีหลายข้อนะครับเช่น กลุ่มพรรคเล็กเห็นว่า ลงสสเพียงเขตเดียว ก็สามารถส่งบัญชีรายชื่อได้ทั่วประเทศ ไม่ต้องบังคับว่าทุกเขตจะต้องมีตัวแทนพรรคประจำเขตเพราะ จะต้องใช้งบมหาศาลซึ่งพรรคเล็กไม่มีโอกาส นะครับ หรือค่าสมาชิกพรรค เราพบว่ามันไม่สอดคล้องกับสังคมไทย ผมกล้าท้าทุกพรรคการเมืองครับพรรคไหนกล้ามายืนยันว่าไม่ได้จ่ายเงินให้สมาชิกพรรค มายืนยันเลยครับ ผมอยากจะกล้าท้าเลยในประเทศไทยทุกพรรค ดังนั้นเราจึงเสนอว่าเก็บปีละ20 บาทพอแล้วครับ มันเป็นตัวเลขที่คนจนก็สามารถที่จะควักแบงค์เขียวๆหรือ ควักเหรียญ10 บาท2 เหรียญสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้แต่ถ้าเป็นแบบเดิมที่ไม่สอดคล้องครับ100 บาทกับ 2,000 บาท เราก็เห็นว่าควรจะแก้ไข อันนี้ก็มีประเด็นอื่นอีกนะครับแต่ว่า ถ้าจะพูดมันจะยาวผมขอสรุปว่าในประเด็นการแก้ไขพรบพรรคการเมืองนะครับ พรรคเล็กๆจะยืนหยัดสู้โดย ถึงที่สุดครับเพราะการแก้ต้องแก้โดยที่ประชุมร่วมรัฐสภา เราเชื่อว่าแม้เราจะแพ้เสียงโหวตในสส แต่เราเชื่อว่าวุฒิสมาชิกจำนวนมากอาจจะเห็นด้วยกับหลักการที่เราเสนอนี้ครับ